ข่าวดีพี่น้องครับ หลุดมาแล้วจากวงในเผยไรอันอุ๋งอิ๋งเตรียมขึ้นเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง เดือนนี้แหละพี่น้องมือใดยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุภูสุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋งและ เอฟ ซี น้องไรอันทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้มีแต่เรื่องดีๆอีกแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากที่ปล่อยเพลงนะครับ หมอดูหมอใจไรอัน featuring อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปนะครับพี่น้องครับ ซึ่งตอนนี้ขึ้นสู่นะครับแปดมาแรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในหมวดเพลงเนาะพี่น้องเนาะส่วนในหมวดทั่วไปนั่นหรือนะครับขึ้นมาถึง สี่ มาแรงนะครับพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งยิ่งนะครับ และ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งนะครับพี่น้องครับว่าสิเป็นพ่อแม่แม่น้องไรอันหรือ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ต่างให้การตอบรับกับเพลงนี้เป็นอย่างดีนะครับพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะดันกันต่อไปครับพี่น้องครับ แต่มีเรื่องดีๆจากวงในเปิดเผยมาแล้วพี่น้องครับ วันที่ สิบเก้า เด้อพี่น้องเด้อฟังให้ดีเด้อครับ วันที่ สิบเก้า นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปทำการแสดงอยู่ที่ระยองนะครับ มือนั่นเนาะพี่น้องเนาะได้ยินข่าวมาว่าพี่น้องครับ น้องไรอันนะครับจะไปขึ้นรับเชิญ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปร้อง featuring ครับอุ๋งอิ๋งบนเวทีก็เป็นไปได้นะครับ ในมือนั่นเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจังใดก็แล้วแต่นะครับ รอ confirm นะครับ อันนี้มันเป็นเพียงข่าววงในมากนะครับพี่น้องครับเพิ่นเปิดเผยมาแบบนี้ รอ confirm อย่างเป็นทางการจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับพี่น้องครับ ถ้านะครับเพิ่น confirm มาเป็นที่เรียบร้อย ประกาศผ่านออกหน้าสื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะรีบนำมาบอกพี่บอกน้องนะครับ แต่แค่ได้ยินแค่นี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งผมเชื่อนะครับหลายคนนะครับหลายผู้หลายคน เอฟ ซี อีลาวนี้ เอฟ ซี น้องไรอันต่างตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้นะครับ วันที่ลูกชายแห่งชาติและลูกสาวแห่งชาติได้ขึ้นเวทีพร้อมกันพี่น้องครับ ส่วนใครจะยังไงเราไม่ได้สนใจตรงนั้นครับเฮาโฟกัสแค่สองศิลปินเนาะพี่น้องเนาะเออช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนในผลงานของทั้งสองคนนะครับพี่น้องครับ ซึ่งทั้งสองคนเป็นเด็กดีตามที่ผมได้เคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับต่างคนต่างสู้ชีวิตมาเนาะพี่น้องเนาะยังไงก็แล้วแต่นะครับบ่ว่าสิเป็นน้องไรอันหรือน้องอุ๋งอิงก็ถือว่าเป็นศิลปินต้นแบบศิลปินตัวอย่างให้กับรุ่นน้อง หรือกับอีกหลายคนนะครับที่กำลังจะเดินทางในเส้นทางของศิลปินเนาะพี่น้องเนาะอันไหนที่มันดีนะครับเก็บงำเอาและไปปฏิบัตินะครับ แต่นะครับผมอยากให้ไปฟัง อีกนิดนึงนะครับ จากปากของน้องไรอันมุมมองของน้องไรอันพี่น้องครับเด็กคนนี้ นะครับความคิดเป็นบวกตลอดเวลาพี่น้องครับ ซึ่งนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับไลฟ์สดของน้องไรอันนะครับเอามาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งได้ยินได้ฟังนำกันพี่น้องครับเพื่อนะครับจะเปิดใจให้กว้างกว่านี้เพราะยังมีอีกบางคนนะครับพี่น้องครับยังเปิดใจไม่กว้างเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ฟังมุมมองของน้องไรอันนะครับพี่น้องครับและช่วยกันสนับสนุนช่วยกันส่งเสริมบ่สิเป็นน้องไรอันหรือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับเอาไปฟังกันครับพี่น้องครับ
เอาจริงไม่ต้องไปคิดว่าโอ๊ยเราทุกคนอ่ะมันมีความแบบ ความถนัด ของแต่ละคนอยู่ในตัว อย่าบอกว่า เนี่ยฉันไม่เก่งอันนี้เลยคนนั้นเขาเก่งมากฉันไม่เก่งฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้เลย แต่เราทำอย่างอื่นได้ สมมุติว่ามีหนึ่งมีสองคนนะคนนี้เล่นละครดีมาก แต่ร้องเพลงไม่เพราะ คนนี้ร้องเพลงเพราะมากแต่เล่นละครไม่ดีเห็นไหมล่ะแต่ละคนก็จะอิจฉากันเพราะงั้นเราต้องพอใจในสิ่งที่ตัวมีเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเปรียบเทียบกับเขาเราเปรียบเทียบกับตัวเองแต่ละวันวันนี้ทำได้เท่านี้ไม่เป็นไรเรียนรู้ปรับแก้ไขใช้ต่อวันพรุ่งนี้ แค่นั้นเลยอย่าไปคิดเยอะกับชีวิตชิวๆจะไปขึ้นขึ้นเวทีกับน้องอิง เนี่ยอย่าบอกทุกคนว่าวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยอย่าไปคิดเยอะคือบางคนอาจจะเครียดกับที่ครอบครัว ครอบครัวเขาเรียกว่าครอบครัว ชี้ทางให้ ชี้ทางให้ว่าไปเป็นอย่างนั้นสิไปเป็นอันนี้ดีกว่าไปเป็นนู้นไปอันนี้ไปนั้นจนเราลืมว่าเฮ้ยตัวเราชอบอะไรกันแน่วะ จริงไหมตัวเราชอบอะไรกันแน่วะอะไรเงี้ยค้นหาตัวเองให้เจอไม่ต้องรีบค่อยๆค้นหาไป แต่ระหว่างที่ค้นหาไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรนะทำอะไรลองลองผิดลองถูกไปก่อน เดี๋ยวมันจะมีอะไรที่โอเคให้เราเองอะ
เป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับได้ยินอีกหนึ่งมุมมองอีกหนึ่งทัศนคติอีกหนึ่งวิสัยทัศน์ของเด็กคนนี้นะครับไรอันอายุ ยี่สิบสอง ปีถือว่าเป็นพี่ชายที่อบอุ่นหนึ่งคนนะครับและมีทัศนคติที่ดีนะครับมีมุมมองที่ดีนะครับไม่เคยคิดลบพี่น้องครับในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมานะครับมีแต่พลังบวกให้กับตัวเองให้กับคนอื่นนะครับผู้ใดได้เข้าไปฟังไลฟ์สดของน้องไรอันเมื่อวานนะครับพี่น้องครับผมเชื่อนะครับเคิมครับฟังจนจบชั่วโมงกว่านะครับพี่น้องครับเออจังใดก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวโดคนมักหมอลำคนนี้นำเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ผมมีอย่างมากมายไปกว่านี้แล้วครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมาบ่มีเจตนาบ่ดีครับอยากให้ได้ยินอยากให้ได้ฟังแต่สิ่งดีๆครับพี่น้องครับ